เล่นเกมไหมเล่นเกมไหมศูนย์สองห้าศูนย์กับจานหนึ่งนะฮะ
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม ห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่สี่อย่าโทรเข้ามานะคะสองสายเท่านั้นนะคะสองสายแรกนะคะแน่นอนค่ะว่าคุณมีสิทธิ์ได้ไปที่ไหนเนี่ยเอสตาเต้เขาเขียวแล้วก็
ฮะ ครับผม จะมีเอ่อ Natural Park Resort เดอวังทองพิษณุโลก
ปาร์ครีสอร์ท พิษณุโลก
I can remember it
เออไอคาน
โอเค โอ้โหอยู่ค้านนะเออค้านอะไรอะน้ำส้มเหรอ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เกมเกมเป็นไงเป็นไงเกมเป็นไงอะไรยังไง
เกมนะคะง่ายๆค่ะเคนโทรเข้ามานะคะสองสายแรกเท่านั้น
ครับ ศูนย์สองห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่สี่โทรเข้ามา
ศูนย์หนึ่งสี่สี่ โทรเข้ามาโทรมายังอ่ะมีคนโทรมายัง
โทรเข้ามา
มีคนโทรแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าจะได้รับเลือกสายแรกจะได้รับเลือกก่อนว่าจะเลือกตอยหรือว่าเลือกพี่แมน
โทรแล้วสองสาย จำได้มีสิทธิ์เลือกก่อน
เรา เราสลับกันไหมเราสลับกันก่อนไหมหาอะไรสลับก่อน
มา อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่โอ้โห
สลับยัง เขาไม่รู้ปะ
ตอย มาตอย มีสองอัน
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่รู้เลยแอบสลับนี่ปั๊บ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 
อ่ะสลับ อ่าจำไม่ได้แล้ว
เรียบร้อยครับผม
เอาเป็นว่านะคะใคร โอเค
มา มา
สายแรกค่ะ
วิธีการเล่นเกมคือต้องเป็นยังไงนะอธิบายให้ฟังใช่ไหม
วิธีการเล่นเกมง่ายๆเลย
คือ
ก็แค่โทรเข้ามา
แล้วเลือกปุ๊บเลือกใคร
เลือกใครก็มีสิทธิ์ได้ตอบคำถามก่อนสมมุติว่าเลือกพี่แมนแล้วเขาชนะ
ครับ ฮะ
คือเขาได้กรรไกร
ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตอบก่อน
อ๋อ เหมือนเป่ายิงฉุบมายัง
ถั่วต้ม
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กค่ะ
ชื่อเด็กชื่ออะไรนะ
เล็กค่ะ
ได้ยินคะได้ยินได้ยินปะคะ
ได้ยิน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 เขาเปล่าอ่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะชัดดีแต่มันเหมือนเหมือนมันเงียบเงียบ
อ๋อเหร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 อชื่ออะไรนะชื่ออะไร
อ๋อค่ะ
ฮัลโหล
นะตัวตัวชื่ออะไร
อ่าสระโอรอเรือสอเสือค่ะโรสค่ะ
ไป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 ไม่ให้สวดมนต์เราถามว่าชื่ออะไรเหรอไม่เอา
โรสค่ะ
โรสโรส
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
อ๋อ
โรสครับเดี๋ยวโรสเอาเอ่อไมไมโครโฟนของโทรศัพท์นะฮะตรงนี้ฮะออกจากปากนิดหนึ่งก็โรสนะฮะ ฮัลโหล
ค่ะออกแล้วค่ะก็ไม่ได้อยู่ใกล้
โอเคอ่า ดูดีขึ้นนะ โรสดูดีขึ้น
ค่ะต่อไปค่ะสายที่สองค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อท็อปครับ
ท็อปนะคะ
ท็อป ครับ
พี่ท็อปคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ท็อปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่สกลครับ
อ๋อโทรมาจากสกลนครเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ท็อปกินปะ
ไม่ไม่พูดไม่พูด
เออไม่กินพี่ไม่กิน
<laughs> อร่อยไหมคะ ไม่กินไม่กินอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยเลย
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ค่ะ
lady first นะสาย แรก
Lady First ไม่ใช่ค่ะสายแรกเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เลือกก่อน
อ๋อเหรอ สายแรกเลือกก่อนโรสครับโรสจะเลือกบล็อก
เลือกพี่แมนหรือว่าเลือกมาตอย
โลโก้ BLOCK A ของเราเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างนี้ตัว A ที่อยู่ในบล็อกแบบนี้ของผมหรือว่าของน้องมาตวย
เลือกน้องมาตอยค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
รู้ได้ไงว่าของพี่พี่แมนจะไม่ดี
โรส เฮ้ยโรสพี่เห็นข้างหลังแล้วเว้ย เหรอ
เลือกพี่แมนก็ได้ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนใจ เขวเฉยเลยเอาเอาเอาไงคะเอาไง
เอาไงเอาให้แน่นะโรสพี่เห็นข้างหลังพี่แค่บอกว่าพี่เห็นข้างหลังนะโรส
งั้นกลับมาเลือกมาตอยมาเดิมแล้วกันโอเคมั่นใจแล้วมาตอยมาตอยค่ะ
มาต่อ
โรส พี่เห็นข้างหลังนะ
เลือกมาตอยค่ะเลือก
เอามา
โอ
แล้ว
ต่อย
เคค่ะเลือกมาตอยนะคะฉะนั้นนะคะคุณท็อปนะคะก็ต้องเลือกพี่แมนโดยไปอย่างปริยาย
อ่ะ ท็อป
ครับผม
เรา
โอเคค่ะ
เราชางเลยดีกว่ามาชางเลยชางเลยกล้องฮะกล้องกล้องฮะกล้องกล้องตรงไหนไม่รู้กล้องตรงไหนดิ
แทบได้เลย กล้องไหน กล้องนี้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 
กล้องไหนกล้องกล้องกล้องนี่ชางชางชางห้าสี่สามสองเฮ้ย
ไป มาต่อยได้
สมน้ำหน้าโรส ไม่เลือกเราเห็นไหม นายรู้ไหม
ถูกแล้วถูกแล้วที่เขาไม่เลือกพี่แมนอ่ะ
นายรู้ไหมนี่มันนี่มันผ้าเหล็กกรรไกรตัดไม่เข้า
อ๋อเหรอ
ใช่
โอโอเค
กรรไกรตัดมันเป็นผ้าเหล็ก
โอเค
จะบ้าเหรอครับนะฮะอ่ะ
อ่ะฉะนั้นนะคะคุณโรสนะคะมีสิทธิ์ได้ตอบคำถามก่อนนะคะสำหรับคำถามวันนี้นะคะแน่นอนยากมากๆยากจนแบบปวดหัว
ยากมากครับนะฮะคำถามนะครับ ฟังผมดีๆนะฮะให้เติมคำสุภาษิตไทยให้ถูกต้องนะครับ คำนี้ เดี๋ยวผมจะพูดเนี่ยไม่เต็มประโยค
อย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบ
อย่าเพิ่งตอบนะผมจะพูดไม่เต็มประโยคฉะนั้นเนี่ยผมจะพูดแล้วหยุดไปปุ๊บเนี่ยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีช้อยให้เลือกกันนะครับ
ขึ้นมาแล้วอะ
สุภาษิตไทยนั่นคือเห็นช้างขี้
ข้อ A
ข้อ A
ให้รีบตัก
เห็นช้างขี้ให้รีบตักนะครับเอาไปทำปุ๋ย
อืมอร่อยเลย
นะครับผมตักเอาไปทำปุ๋ยนะฮะหรือข้อ B เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างแต่ถอดกางเกงก่อนนะค่อยขี้
ไม่ไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอดอ่ะต่อไปค่ะเห็นช้างขี้จับตั๊กแตน
อ๋อ อะไร เอาไปทอดนะครับใส่ซีอิ๊วกับพริกไทย
อร่อยมาก
โหเลิศเลอค่า
มันต้องกรอบๆนะ
ครับผมนะฮะ
ถ้ามันไม่กรอบมันเหนียวมันไม่อร่อย
โรสเอ่อ
ที่ตามช้างค่ะ
เฮ้ยใช่เหรอสุภาษิตไทยที่ไหนเขามีกัน
เฮ้ย ไปเรียนที่ไหนมาขี้ตามช้างอะไรอะคนอะไรขี้ตามช้าง
เรียนที่ไหน เฮ้ย อะไรมีเหรอ
ทวน คำถามคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
ฮะ
คำถามถามเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
คำถามว่าจงเติมคำ สุภาษิตไทยถูกต้องเห็นช้างขี้
ให้รีบตัก
ข้อ A ให้รีบตัก
ขี้ตามช้างค่ะ
ข้อ B ขี้ตามช้างข้อ C จับตั๊กแตน ตอบคือ
ขี้ตามช้างค่ะ
เฮ้ย
ข้อ A นะคะฉะนั้นคุณโรสตอบข้อ A ฉะนั้น
ข้อ B ข้อ B
อ่ะข้อ B ข้อ B ข้อ B ข้อ B
อ่ะ
งงเลย
อ่ะคราวนี้ท็อปครับท็อปตอบข้ออะไรครับ
เหลือสองสองข้อให้เลือกค่ะคือข้อ A กับข้อ C
เดี๋ยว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 
เรียนเรียนสำนักไหนมาบอกเราดีกว่า
ท็อป เดี๋ยว ท็อป ท็อปแกหัวเราะอะไรครับ
ฮะ
ท็อปตอบข้ออะไร
เอาอะไรเอาอะไรให้เลือก A กับ C
A กับ C ท็อปตอบตอบข้ออะไร
ข้อ A ฮะข้อ A
โอ้ข้อ A
อร่อยเลย
เห็นช้างขี้ให้รีบตักเลิศ เลอค่า
เออมาก
นี่สินะที่เรียกว่าสุภาษิตไทย
ถูก
แต่คำตอบที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ มันมันยากอีกแล้วอ่ะไม่รู้ เลย
เห็นช้างขี้ให้กินขี้ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นช้างขี้ให้ขี้ตามช้าง ไม่อร่อยนะขี้อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่กินไม่กินไม่กิน
อ๋อไม่ใช่ เห็นช้างขี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กิน
เห็นช้างขี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
ถูกต้องฉะนั้นนะคะคุณโรสมีสิทธิ์ได้เลือกว่าจะไปที่ไหน
ครับ อ่ะคุณโร คุณโรสครับคุณจะไปที่ไหนครับระหว่างเอสตาเต้นะฮะ
คะ
หรือว่าจะไปที่ Natural Park นะครับ เดอะวังทองเนี่ย The Natural Park Resort เดอะวังทองพิษณุโลกหรือว่าเอสตาเต้นะครับ
เอสปาเต้นี่อยู่ที่จังหวัดอะไรอะคะ
เขาเขียวค่ะ
เอเอสตาเต้อยู่ดาวอังคาร
เขาเขียวค่ะ
ไปเขาไปเขาเขียวค่ะ
อาไปเขาเขียวโอเค
ไปเขา เขียวเอาไปเอาไปไปโยน
บ้าเหรอครับได้ไง
เอาเหรอไม่ได้ไม่ได้
แล้วแล้วท็อปทำไงดีอะ
คุณท็อปเหรอคะคุณท็อปไม่ต้องเสียใจไปนะคะพรุ่งนี้โทรใหม่
ท็อป ท็อป ท็อป
ครับ
น่ะไม่คุยด้วยดิท็อป
ครับผมได้ยินครับ
เออ
ค่ะ
ท็อป
คุณท็อปคะไม่ต้องเสียใจไปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณท็อปโทรมาใหม่นะคะสายแรกเลยคุณท็อปได้มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนเลย
ครับผมนะฮะเอาล่ะครับขอบคุณมากและแสดงความยินดีกับโรสด้วยนะครับไปพักผ่อนสบายๆที่เอสตาเต้นะครับซึ่ง
ได้ครับได้
ค่ะ
เป็นเต็นท์ feel ซาฟารีอยู่ที่เขาเขียวยินดีด้วยครับ
เย
ส่วน้ท็อปนะครับเห็นช้างขี้ให้รีบตักเอากลับบ้านไป
อ่าอร่อยเลยนะคะแล้วพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมตักมาให้พวกเรากินอีกนะคะแล้วก็โทรเข้ามาเอาไม่ใช่เหรอ
นะครับผม จะบ้าเหรอครับ จะกินทำไมล่ะขอบคุณมากครับท็อปคร
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้โทร
ครั
บผมั
มาใหม่นะคะ
บครับสวัสดีครับ
นะฮะ เอาล่ะครับนี่แหละครับผมคุณผู้ชมครับนะเรื่องราวของเราหนึ่งชั่วโมงนี้แวบเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง
แวบเดียวเองครับขอบคุณที่นะฮะเสื้อผ้านะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมนะขอบคุณด้วยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับติดตามได้นะครับช่องทางการติดต่อนะฮะกับรายการของเรานะครับ Block Out ในช่อง Block A ของเราครับ True Visions ยี่สิบหกและสามสิบเอ็ดครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเลย
ยังไม่บอกเลยนี่เนี่ย Facebook ของเรา
อ่ะมี Facebook Instagram Twitter แล้วก็ YouTube นะคะนอกจากนั้นเรายังมีเว็บไซต์อีกด้วย
เออ ใช่แล้ว YouTube แตกต่างไปหน่อยนะครับต้องพิมพ์นะครับแล้ว search ว่า BLOCKAnetwork ครับที่เหลือเป็น Block A ที
ถูกต้อง
วี ล้วนๆนะฮะก็ติดตามแล้วกันครับว่า
ค่ะ
ผมจะได้มาจัดอีกเมื่อไหร่ไม่รู้นะ
ไม่รู้พี่แมนมาจัดครั้งแรกของสตูนี้
ว้าว
ว้าวโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมมีเพลงส่งท้ายหน่อย
อ่ะอ่ะส่งไปหน่อย
ไม่ปิดปิดท้ายไงปิดท้ายไงอ่ะส่งปิดรายการก่อนดิปิดรายการก่อน
อ่ะเพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร
ปิดรายการปิดรายการนี่ปิดรายการ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันแล้ววันไหนเราไม่เจอกันแล้ววันนี้เป็นยังไง ไปเจอ
ไปแล้ว
Watch those idiosyncrasies! Watch all the idiots following me! Willing and wait to get out of the way! Taking to the shot to stay the same, but I need something! Back it up! Fill your lungs till it makes it hot! Tell me everything's gonna be alright! 'Cause I don't think I'm gonna through tonight! The only way!
It's all the way, the only way.